ร้องเพลงกันดีกว่าเช้านี้ค่ะเพื่อนๆ มาร้องเพลงกันตอนเช้าๆเมื่อคืนฝนก็ตกนะจ๊ะ ร้องเพลงกันดีกว่า หลอกกันพอหรือยัง เกือบจะฝังใจลงทั้งเป็น เธอทำให้เห็นว่าเธอมีเขาสำคัญ แล้วก็ยังถามว่าใจอีกนั้นเป็นไง ปล่อยเธอเดินหายไปจากจุดหมายปลายทางแข่งขัน รู้ลึกถึงคำว่าแพ้นั้นเป็นที่ฉันมันจน รู้ถึงคำว่าจนน่ากลัวขยะแขยงเพียงใด ปล่อยความช้ำให้มันทะลักทะล้นมา ออกจากตาที่ใจเก็บไว้มาเนิ่นนาน ใจไม่ด้านพอใจไม่ด้านพอ อยากจะคิดว่าเขาคนนั้นไม่ด้อยกว่า อยากปิดตาไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจ ใจไม่ด้านพอใจไม่ด้านพอ เสียทุกอย่างมามากแล้วช่างมัน เสียน้ำตาก็เท่านั้น ช่างใจ ใครจะรู้ใครจะเห็น ข้างในนั้นเป็นเช่นไร มันแหลกราน อยากจับใครสักคน มาใส่ใจที่มันขัดสน เราไม่ใช่เขาต้องทนต้องฝืนใจฟัง เขาคนนั้นมาทีหลังตัวเราแค่ล้ำด้วยเงิน ปล่อยความช้ำให้มันทะลักทะล้นมา ออกจากตาที่ใจเก็บไว้มาเนิ่นนาน ใจไม่ด้านพอใจไม่ด้านพอ อยากจะคิดว่าเขาคนนั้นไม่ได้กว่า อยากปิดตาไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจ ใจไม่ด้านพอใจไม่ด้านพอ เสียทุกอย่างมามากแล้วช่างมัน เสี ยน้ำตา ที่ก็นั้น ช่างใจ ใครจะรู้ใครจะเห็น ข้างในนั้นเป็นเช่นไร มันแหลกลาน ใครบ้างที่เคยแหลกลานมาโดนเขาหลอกให้ช้ำใจ โดนเขาหลอกให้ช้ำใจเลยนะใครเคยเป็นบ้างเอ่ย ใครเคยเป็นบ้างเอ่ย ปล่อยความช้ำให้มันทะลักทะล้นมาออกจากตาที่ใจเก็บไว้มาเนิ่นนาน ใจไม่ด้านพอใจไม่ด้านพอ อยากจะคิดว่าเขาคนนั้นมีด้อยกว่า อยากปิดตาไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจ ใจไม่ด้านพอใจไม่ด้านพอ เสียทุกอย่างมามากแล้วช่างมัน เสียน้ำตาก็เท่านั้น ช่างใจ ใครจะรู้ใครจะเห็น ข้างในนั้นเป็นเช่นไร มันแหลกราน เสียทุกอย่างมามากแล้วช่างมัน เสียน้ำตาก็เท่านั้น ช่างใจ ใครจะรู้ใครจะเห็น ข้างในนั้นเป็นเช่นไร มันแหลก มามากแล้วช่างมัน เสียน้ำตาก็เท่านั้น ช่างใจ ใครจะรู้ใครจะเห็น ข้างในนั้นเป็นเช่นไร มันแหลกลาน ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะที่เอามาร้องให้เพื่อนๆฟังนะคะในช่วงเช้านี้ ของวันที่23 สิงหาคม ก็มาสนุกสนุกกันนะคะเพื่อนๆค่ะตอนเช้าๆมาทักทายเพื่อนๆ ในตอนเช้าๆฝนตกเมื่อคืนค่ะฝนตกเมื่อคืนนะคะ นี่น้องเหมียวก็มานั่งอยู่หน้าบ้าน มานั่งรอฟังเพลงด้วยนั่งเฝ้าหน้าบ้านด้วยน้องเหมียวก็ทุกคนมีความสุขนะคะก็หัดร้องเพลงจากที่หยุดร้องเพลงไปนานเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นร้องเพลงบ่อยๆแล้วก็มีกิจกรรมอะไรเสริมเข้ามานะคะตอนเช้าๆวันนี้วันอะไรเอ่ยน้องน่ารักจังเลยออกมาเก็บดอกไม้ด้วยตอนเช้าๆมาร้องเพลงเก็บดอกไม้กับวันสดใสนะคะทุกคนขอให้มีความสุขทุกคนกับการงานกิจการงานรุ่งเรืองขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามใหม่และเก่าด้วยนะคะ มีความสุขทุกๆวันนะคะ เพลงก็คือเพลงนะคะเพื่อนๆเป็น entertainment ของว่านะคะ ที่อาจจะปล่อยมาร้อง ปล่อยเพลงมาร้องให้กับเพื่อนๆทุกๆวันนะคะ ในช่วงที่ บรรยากาศของบ้านเราก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา สมหวังนะคะเพื่อนๆ คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทอง มีความสุขทุกๆคนจ้า ไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ สุขสันต์วันนี้วันอะไรเอ่ย สุขสันต์วันพุธค่ะ 23 ออกัส 2566 นะคะ คิดดีทำดี สิ่งดีๆก็จะตามมานะคะเพื่อนๆค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> น้องแมวกระดิกหางอย่าเลยน่ารักน่ารัก มายืนเฝ้าอะไรเอ่ย มายืนเฝ้าอะไรเอ่ยอยู่ตรงนี้ <laughs> น่ารักสุดๆเลย น้องเหมียวนี่